เขย่าหัวใจพยัคฆ์ร้าย อี พี แปด ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ สายตาของไป๋หู่จ้องมองหยูที่กำลังรีบร้อนเดินออกไปจากบ้าน ทำไมลือถึงไม่อยู่บ้านอีกสองสามวันล่ะ ฮะอาหยู ป๊าป๊าเอ่ยถาม ผมนัดพี่ใหม่ไว้ครับป๊า ว่าวันนี้จะไปช่วยงานพิเศษของพี่ใหม่เขาวันหนึ่ง ผมไปก่อนแล้วนะครับ เสียงเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์เพิ่งมาจอด คนขี่มอเตอร์ไซค์ยื่นหมวกกันน็อกให้กับหยุย ใส่ยังไงครับเนี่ย อันไหนด้านหน้าด้านหลังผมแยกไม่ออกเลย มาพี่ใส่ให้ หยุยยื่นหมวกกันน็อกคืนให้อีกฝ่ายสวมให้กับตน ขอบคุณครับ หยุยกล่าว พร้อมรอยยิ้มกว้างขึ้น ก่อนขึ้นคร่อมจักรยานยนต์ สีหน้าของไป๋หู่แปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากสีเขียวเป็นสีแดง จากสีแดงเป็นสีม่วง สุดท้ายกลายเป็นสีเขียวคล้ำ จากนั้นเขาได้หยิบโทรศัพท์มือถือออกมา แล้วกล่าวใส่มือถือก่อนยื่นไปให้ป๊าป๊าของหยุยฟัง ผู้ชายคนนั้นใครเหรอครับ ป๊าหันไปจ้องมองใบหน้าด้านข้างของไป๋หู่ หรือใช้วิธีนี้ได้ แล้วทำไมปกติหรือถึงให้อาหยูช่วยแปลให้ล่ะ ชั่วขณะนั้นความโกรธที่มีอยู่ของไป๋หู่แปรเปลี่ยนเป็นความเงียบ ราวกับว่าเขาฟังคำถามของป๊าป๊าไม่เข้าใจอย่างสิ้นเชิง หรือว่ามันแปลผิดๆถูกๆอาเป้าถึงได้ไม่ตอบคำถามของอ้ว ป๊าป๊าได้แต่มองหน้าของอีกฝ่ายอย่างงงๆ ไป๋หู่จ้องเขม็งไปที่หน้าบ้านเช่นเดิม ในสมองว่างเปล่าเหลือเพียงจิตใจที่ปั่นป่วนวุ่นวายไม่หยุด ป๊าป๊าขมวดคิ้ว หรือมองอะไรของลือนักหนาฮะอาเป้า ภาพที่ไป๋หู่เห็นตรงเบื้องหน้า มองไม่ออกถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงท่าทีสนิทสนมอะไรนั่น หากไม่ใช่ญาติพี่น้องกันแล้ว แล้วเป็นอะไรได้อีกนอกจากแฟน ทั้งที่ไป๋หู่ยังไม่รู้แน่ชัด แต่ก็ต้องเผื่อใจไว้อาเป้า ป้าตบลงบนบ่าของไป๋หู่ มีอะไรไม่สบายใจ ก็บอกอ้วได้นะ อ้วอาบน้ำร้อนมาก่อนลือ ดูท่าลือคงอยากกลับบ้านใช่ไหมล่ะ หากไม่มีเงิน อ้วให้ลือได้นะ ไม่ต้องอายหรอก ป๊าป๊าเห็นสีหน้าอีกฝ่ายเคร่งเครียด ก็ไม่อยากเซ้าซี้ เรื่องแบบนี้ คนรักศักดิ์ศรีคงไม่กล้าพูดออกมาหรอก งั้นรอให้อาหยูกลับมาก่อน ค่อยให้อีกฝ่ายช่วยพูดแทนดีกว่า มุมปากของไป๋หู่ยกยิ้ม ต่อให้มีแฟนแล้วยังไง เขาก็ไม่ใช่คนมีคุณธรรมมาก่อนแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วจะมาสนใจอะไรทำไมตอนนี้ จู่ๆหยูรู้สึกขนลุกขึ้นมา ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาวเลยสักนิด เป็นอะไรไปถึงได้ยืนตัวสั่นตื่นเต้นหรือว่ายังไง พี่ใหม่เอ่ยถามกลัวว่าหยุยจะทำเสียแผนที่วางไว้ ผมรู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมาน่ะ พี่แน่ใจนะ ว่าแฟนของพี่จะไม่ข่วนหน้าผมให้แหก หยุยทำท่าข่วนใบหน้าของตนเองออกไป เสร็จธุระแล้วพี่จะเลี้ยงข้าวตอบแทนแล้วกันนะ พี่ใหม่ยิ้มกว้าง พลางดันตัวผมให้ออกไปจากห้องแต่งตัวก่อน ผมเดินผ่านหลังเวทีออกไป เพื่อเตรียมตัวรอพี่ใหม่ขึ้นเวที เพียงไม่นาน แสงไฟในห้องจัดเลี้ยงถูกหรี่ลง มีเพียงแสงสว่างจากสปอตไลท์บนเวทีที่ส่องสว่าง ชายหนุ่มในชุดสูทสีขาวเดินขึ้นมา พร้อมกับกีตาร์ตัวหนึ่ง เขานั่งลงบนเก้าอี้กลางเวที หมวกสีขาวใบใหญ่ แทบจะบดบังใบหน้าของชายคนนั้น จนหลายคนเริ่มพากันสงสัย และคาดเดาว่าเขาคือใคร เขาเริ่มดีดกีตาร์คลอเบาๆ ก่อนที่จะเปล่งเสียงร้องเพลงออกมา การแสดงบนเวทีของเขาผ่านไปด้วยดี เขาค่อยๆเดินลงมาจากเวที พร้อมกีตาร์มาหยุดยืนอยู่โต๊ะตัวหนึ่ง หญิงสาวที่นั่งอยู่มีสีหน้างุนงงเล็กน้อย กระทั่งชายคนนั้นนั่งลงคุกเข่าข้างหนึ่ง แล้วกล่าวขึ้นว่า แต่งงานกับผมนะมิมี่ ขอโทษที่ให้รอนาน เขาค่อยๆถอดหมวกสีขาวใบใหญ่ออก ใบหน้าที่ปรากฏคือใหม่ แฟนของเธอ ที่กำลังขอเธอแต่งงาน เธอรู้สึกตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ออก หยูยื่นกล่องสีแดงให้กับพี่ใหม่ เขาเปิดกล่องสีแดงเบื้องหน้าหญิงสาว ภายในนั้นมีแหวนทองเล็กๆวงหนึ่งอยู่ เขาเอ่ยถามหญิงสาวขึ้นอีกครั้ง แต่งงานกับผมนะ อืม หญิงสาวพยักหน้าพร้อมน้ำตา พี่ใหม่บรรจงสวมแหวนลงบนนิ้วนางของเธอ เธอสวมกอดเขาแน่น ไหนบอกว่าไม่ว่างไง หญิงสาวเอ่ยถาม ถ้าผมบอกแล้วจะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ ยินดีด้วยนะครับ พี่ใหม่ หยูยื่นช่อดอกไม้ให้กับหญิงสาว เธอมีสีหน้าอึ้งเล็กน้อยก่อนถาม เธอเป็นอะไรกับแฟนของฉัน นั่นไง ผมบอกพี่ใหม่แล้วนะ ว่าให้คนอื่นมาแสดงความยินดีแทนผม หยูอึกอัก ผมเป็นน้องที่ทำงานของพี่ใหม่ครับ ไหนบอกว่าที่ทำงานมีแต่ผู้ชาย แล้วนี่หมายความว่ายังไง หญิงสาวดูเหมือนไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ผมเลยบอกก่อนที่พี่ใหม่จะซวยไปมากกว่านี้ ผมเป็นผู้ชาย ดูบัตรประชาชนของผมได้นะครับ ผมหยิบบัตรประชาชนออกมาจากกระเป๋าสตางค์แล้วยื่นให้แฟนพี่ใหม่ดู เธอถึงกับตกตะลึงไปชั่วครู่ ก่อนยื่นบัตรคืนให้กับผม ถึงจะเป็นผู้ชายก็เถอะ แต่หลังจากนี้ก็ช่วยอยู่ห่างๆจากแฟนของฉันหน่อยแล้วกันนะ มิมี่พอเถอะ พี่ใหม่กลัวว่าแฟนของตนเองจะพูดถ้อยคำรุนแรงมา จึงร้องเตือน ผมส่ายศีรษะให้กับพี่ใหม่ ผมก็พอรู้ตัวเองดี งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ขอให้พี่ทั้งสองมีความสุขมากๆ เดี๋ยวสิหยูหญิงสาวดึงแขนของพี่ใหม่ ให้เขาไปเถอะ ต่อไปก็ไม่ต้องติดต่อกันอีกแล้วล่ะ มิมี่ ทำไมเธอไม่มีเหตุผลแบบนี้ ฉันเป็นคนชวนน้องเขามาเอง ฉันคิดว่าเธอจะดีใจหากมีคนอื่นร่วมแสดงความยินดีด้วย แต่ฉันกลับคิดผิด เธอใจแคบกว่าที่ฉันคิด เสียงเพี้ยดังขึ้น ใบหน้าด้านหนึ่งของพี่ใหม่ ปรากฏรอยแดงเป็นรอยนิ้วห้านิ้ว แฟนของพี่ใหม่ชะงัก เธอคาดไม่ถึงว่าเธอจะตบใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างรุนแรง สีหน้าของพี่ใหม่แปรเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดอย่างเห็นได้ชัด พี่ใหม่แกะมือที่เกาะแขนของตนออก เสียงหญิงสาวตะโกนตามหลัง ถ้าไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาคืนดีกับฉันอีกนะ ชายหญิงซวย พี่ใหม่ตัวแข็งทื่อ หลังจากได้ยินหญิงสาวที่ตนเองรักพูดทำร้ายจิตใจ ขณะที่ผมยืนรอรถแท็กซี่ ในใจก็รู้ว่าตนเองเป็นตัวซวยทำงานของเขาพังเขาแล้ว เป็นจริงดังคาด ผมก็บอกแล้ว แต่พี่ใหม่ก็คะยั้นคะยอให้ผมมาเป็นเพื่อน นี่คงเป็นความสามารถพิเศษของผม หากใครอยากเลิกกับแฟนแล้วก็แค่มีผมไปยืนอยู่ข้างๆเท่านั้นแหละ ได้เลิกกันทุกราย เวรเอ้ย ทำงานแต่งของพี่ใหม่เขาพังไม่เป็นท่าเลย ผมยืนคอตก พี่ใหม่เป็นคนดีมาก แต่เขากลับต้องมาซวยเพราะผมแท้ๆ ผมไม่รู้หากเจอหน้ากันอีกครั้ง กับพี่ใหม่ผมจะวางตัวยังไงกับเขาดี น้องสาว จะไปกับพี่ไหม เดี๋ยวพี่ไปส่ง ผมตั้งท่าเตรียมจะด่าเต็มที่ คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีมากวนบาทาอีก พอผมเงยหน้ามาถึงได้รู้คนที่กวนประสาทผมคือพี่ใหม่ ไปเถอะ ไปดื่มเป็นเพื่อนพี่ ฉลองความโสดกัน พี่ใหม่ส่งยิ้มกว้างให้พร้อมยื่นหมวกกันน็อกให้กับผม ขอโทษครับ ยุ้ยกล่าวอย่างเสียใจ ที่ตนเองเป็นต้นเหตุ เร็วสิ อย่าชักช้า เดี๋ยวพี่เปลี่ยนใจไม่เลี้ยงนะ พี่ใหม่ยังคงยืนกรานที่จะไปดื่มให้ได้ หลังจากดื่มจนกระทั่งร้านปิด ผมพยายามลากพี่ใหม่ขึ้นรถแท็กซี่ เพื่อกลับด้วยกัน แต่ทุกอย่างกลับทุลักทุเล โอ๊ย ทำไมหนักแบบนี้ ที่ขนกระเป๋ามาทุกวันกลับไม่ช่วยอะไรผมเลยวันนี้ พี่ใหม่ตัวหนักมาก จนผมต้องให้ลุงคนขับแท็กซี่ช่วย ประคองร่างอีกฝ่ายขึ้นรถ บ้านพี่อยู่ที่ไหนล่ะครับ ผมถามอยู่หลายครั้ง แต่กลับได้ยินเพียงเสียงนอนกรนของอีกฝ่าย ช่างเถอะ ค้างบ้านผมก่อนก็แล้วกัน เมื่อเห็นหยีพยุงผู้ชายเข้ามาอย่างทุลักทุเล ไป๋หู่มองแต่กลับไม่ช่วยอีกฝ่าย หยีวางร่างที่เลื้อยเป็นงูของพี่ใหม่ลงบนโซฟา แล้วเดินเข้าไปภายในห้องของตน ไป๋หู่สังเกตว่าปลอดคน เขาจึงถีบร่างอีกฝ่ายร่วงจากโซฟา ก่อนจะเดินกลับไปห้องของตนเอง หยีเดินกลับมาพลันพบว่าพี่ใหม่ลงไปนอนบนพื้น ศีรษะของพี่ใหม่โนเล็กน้อย ช่างเถอะ งั้นก็นอนบนพื้นละกัน ผมกลัวว่ากลางคืนพี่จะตกกลิ้งลงมา เลยปล่อยให้เขานอนเลยตามเลย ผ่านไปครู่ใหญ่ ไป๋หู่เดินออกมาดูร่างที่นอนบนพื้น เขาดึงผ้าห่มที่คลุมอีกฝ่ายทิ้งไว้ที่ปลายเท้า แล้วเอื้อมมือไปผลักหน้าต่าง เมื่อตรวจทานทุกอย่างเรียบร้อย เขาเดินจากไปอย่างอารมณ์ดี เสียงจามตั้งแต่เช้าไม่หยุดของพี่ใหม่ จนหยุยอดถามไม่ได้คงเป็นหวัดแน่เลย
พี่
เดี๋ยวผมหายาให้ทานก่อนดีไหมครับ ใบหน้าของพี่ใหม่แดงเลื่อน บ่งบอกว่ามีไข้ อ๋อไม่ต้องหรอก เดี๋ยวพี่ก็จะกลับแล้ว หรือกลับไว้เหรอ เดี๋ยวให้ไอ้หยีไปส่งดีกว่า ไป๋หู่เม้มริมฝีปาก เพื่อให้แน่ใจว่าตนกำจัดอีกฝ่ายไปอย่างถาวร เขามองดูวิธีการจัดการอย่างแนบเนียน แม่บ้านยกชามโจ๊กร้อนๆออกมา เธอค่อยๆตักแบ่งใส่ชามเล็กๆ แล้ววางเสิร์ฟทีละคน ในตอนนั้นเอง ที่ไป๋หู่ลุกจากเก้าอี้ไม่ทันระวัง จึงชนแม่บ้านเข้า โจ๊กร้อนๆชามนั้น จึงหกลดลงบนเสื้อของใหม่อย่างพอดิบพอดี ร้อนร้อนร้อน ใหม่รีบถอดเสื้อตัวนั้นทิ้งทันที ผิวที่โดนลวกกลายเป็นสีแดง แม่บ้านตกใจจนทำอะไรไม่ถูก หยุยรีบวิ่งไปเอาน้ำแข็งใส่ผ้าขนหนู มาประคบให้กับพี่ใหม่ พี่คงต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะครับ ป๊าเดี๋ยวผมไปกับพี่เขานะครับ อืม ไปเถอะรีบไป ไป๋หู่ฮึดฮัดเบาๆ ไอ้เวรนี่ยังมีโอกาสอีก แววตาของเขาเป็นประกายเจิดจ้า ฉันไปเป็นเพื่อนก็แล้วกัน ตอนแรกหยูมีท่าทีจะปฏิเสธ แต่ป๊าป๊าเร่งรีบให้พาพี่ใหม่ไปโรงพยาบาล เขาเลยต้องปล่อยเลยตามเลย แม้จะไม่มีคนเห็น แต่แม่บ้านก็ยังคงยืนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอทำโจ๊กหกใส่รุ่นพี่ของหยูอย่างไม่ตั้งใจ ทว่าเธอกลับรู้สึกว่าทุกอย่างมันพอดิบพอดี ราวกับมีการจัดฉากยังไงอย่างนั้น แต่ก็ช่างเถอะ ไม่ใช่ปัญหาที่เธอควรจะก้าวก่ายความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา ใหม่คิดไม่ถึงเลยว่าตัวเองจะดวงตกขนาดเลิกกับแฟน แถมยังโดนโจ๊กลาดตอนเช้าอีกต่างหาก ดูท่าคงต้องหาเวลาไปทำบุญบ้างแล้ว พี่กลับบ้านคนเดียวได้ใช่ไหมครับ หยูถามอย่างเป็นห่วง ดีที่แผลของพี่ใหม่ไม่ได้ร้ายแรงมาก ไม่งั้นคงแย่แน่ อืม พี่รบกวนเราตลอดไม่ได้หรอกนะ ส่วนเรื่องค่ารักษา พี่คงทยอยจ่ายคืนให้ ไม่เป็นไรครับ ป๊าผมออกให้พี่แล้ว ซ้ำยังโทรมากำชับอีก ให้ผมไปส่งพี่ที่บ้าน ใหม่โบกมือปฏิเสธ ไม่ต้อง พี่กลับเองดีกว่า งั้นนี่ค่ารถครับ หยูยัดเงินใส่มือของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว รับไว้เถอะนะครับ ผมทำให้พี่ใหม่เดือดร้อนตั้งหลายเรื่อง ไป๋หู่ยืนดูทีท่าของทั้งสองคนอย่างเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยขึ้น จะกลับกันได้แล้วหรือยัง ความรู้สึกพุ่งพล่านและอัดแน่นในใจ ทำให้เขารู้สึกอารมณ์เสียขึ้นมา พี่ใหม่กลับไปคืนดีกับแฟนเถอะนะครับ ผมว่าป่านนี้เธอคงเป็นห่วงพี่แย่แล้ว ไม่จริงหรอก หากเธอเป็นห่วงพี่จริงอย่างน้อยก็ต้องโทรมาถามกันบ้าง พี่ไปก่อนนะ ผมโบกมือลาให้กับพี่ใหม่ ภายในใจอดเป็นห่วงไม่ได้ ก็แน่ละ ทำเขาทะเลาะกันซะขนาดนั้น กระทั่งบอกเลิกกัน ทั้งที่กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ดูท่า ผมจะเป็นดาวพิฆาตคู่รัก เสียใจที่หมอนั่นไม่กลับไปพร้อมกันอย่างนั้นเหรอ ไปหูเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง ผมเสียใจที่ผมทำให้พี่กับแฟนเขาทะเลาะกัน อ๋อ ผู้ชายคนนั้นมีแฟนแล้ว งั้นก็แสดงว่า หากเธอมีแฟนแล้ว แฟนของเขาคงไม่เข้าใจผิดหรอกมั้ง จริงด้วย พี่เป้าฉลาดมาก ท่าทางพี่คงมีแฟนมาแล้วสิ ถึงได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ดี ไปหูกับแอม ฉันยังโสด น่าเสียดายแย่เลย ทั้งที่พี่หล่อขนาดนี้ ถ้าผมเป็นผู้หญิง คงเข้าคิวจีบพี่แล้ว ยุ้ยหัวเราะอย่างเบิกบาน แล้วถ้าฉันให้คิวเธอคนเดียวล่ะ เสียงทุ้มของไปหูกล่าวอย่างจริงจัง แต่ถ้าว่า ยุ้ยกลับคิดว่าไปหูปลอบใจตนเอง ขอบคุณครับ แต่ถ้าอย่างนั้นพวกสาวๆคงเสียใจแย่ ไปหูขมวดคิ้ว เขาคุ้นคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก ตนเองพลาดตรงจุดไหน ทั้งที่พูดเปิดเผยขนาดนี้แล้ว แต่อีกฝ่ายกลับไม่เชื่อเขา เสียงโทรศัพท์มือถือดังไม่หยุด ไปหูรับสายอย่างหงุดหงิด มีเรื่องสำคัญอะไรก็รีบพูดมา ตอนนี้ฉันกำลังใช้ความคิดอยู่ ผู้ช่วยไม่กล้าชักช้า รีบรายงานสรุปย่อๆให้กับเจ้านายของตนฟัง คนร้ายสองคนที่ลอบวางระเบิดที่โรงแรมตอนนี้ถูกจับได้แล้ว ส่วนมิสเตอร์เอนั้น ตอนนี้เรารู้ตัวแล้วว่าเขาเป็นใคร เพราะได้นายท่านรองช่วย ครั้งนี้ถึงได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของมิสเตอร์เอคืออาเธอร์ เขาเป็นพ่อม่ายหนุ่มนักธุรกิจไฟแรงที่ทุกคนกล่าวขวัญในช่วงนี้ ไปหูเดาะลิ้น อาลองทำยังไง นายท่านรองวางแผนใช้เด็กหนุ่มที่ชื่อชี พาไปยังรังของผู้บงการ ไปหูคาดไม่ถึง อาลองเขาล้ำลึกกว่าที่ตนเองคาดไว้ ภายนอกอาลองดูรักสนุกหวาดกลัวเขาทุกครั้งที่เผชิญหน้า คงไม่ใช่ที่ผ่านมา อีกฝ่ายเล่นละครตบตาเขามาโดยตลอด และตอนนี้อาลองทำอะไรอยู่ เขาอยู่กับใครเป็นพิเศษบ้างไหมล่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเด็กหนุ่มที่ชื่อชีแฝงเข้ามาเป็นสาย นายท่านรองระวังตัวเป็นพิเศษ ไม่ได้รับเด็กคนไหนเข้ามาภายในตระกูล แปลก ฉันรู้สึกไม่เหมือนนิสัยของอาลอง ระวังตัวให้ดีๆล่ะ อาลองไม่ได้โง่อย่างที่ภายนอกแสดงออกมา ครับคุณชายไปหู หลังจากสนทนาเรียบร้อย ผู้ช่วยตั้งใจจะกดวางสาย แต่ทว่าไปหูกลับถามขึ้น หากว่ามีคนสารภาพรักกับนาย แล้วเขาไม่เชื่อ นายจะทำยังไง ผู้ช่วยนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งอย่างงงๆ เขาเองก็ไม่เคยมีแฟน แล้วจะตอบคุณชายไปหูยังไง ผมว่าอาจจะเป็นเพราะท่าทีที่เขาแสดงออกมา ยังไม่ชัดเจน อีกฝ่ายจึงยังไม่มั่นใจว่าคนคนนั้นแกล้งพูดหรือรักเขาจริงๆ ก็แค่แสดงออกไปให้ชัดเจนเท่านั้น ไปหูพยักหน้า รับฟังความคิดเห็นของผู้ช่วยอย่างตั้งใจ นั่นสิ เขาต้องทำให้ชัดเจน โปรดติดตามตอนต่อไป